ท่านสรชาติครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสรชาติ สุวรรณพรหม ในฐานะกรรมาธิการนะครับ ครับต้องขออนุญาตกราบเรียนว่านอกจากการที่ท่านประธานหมอเปรมได้กราบเรียนว่าไม่ขัดแล้วนั้น เรายังมีการแก้ไขข้อบังคับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับจากข้อบังคับเดิมนั้นน่ะจากระเบียบเดิมข้อบังคับเดิมนั้นนะครับระเบียบเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย มีแค่วรรคเดียวต่อกันเราใช้วิธีการไปแก้ไขตามขั้นตอนของทางสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมี2วรรคเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่ากรณีแรกนั้นเป็นกรณีรัฐมนตรีขอเลื่อนผู้เจ้าตัวขอเลื่อนเองกรณีที่2เป็นกรณีที่มอบหมายรัฐมนตรีอื่นมาตอบกระทู้ถามที่ต้องมาชี้แจงนะครับแล้วก็ต้องเพิ่มเติมเข้าว่าเป็นการกระทำต่อประธานวุฒิสภาก่อนถึงระเบียบวาระคือบางครั้งเดิมนั้นน่ะให้วันถึงวันที่ในระเบียบวาระนั้นอาจจะผ่านวาระระเบียบวาระไปแล้ววันนั้นก็ยังสามารถ แจ้งได้อยู่ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงคือเราต้องการให้แจ้งให้ประธานวุฒิทราบก่อนระเบียบวาระถึงกระทู้ถามจะถึงก่อนนั่นก็คือหลักการที่เราแก้ไขแล้วก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าระเบียบเดิมที่มีอยู่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ